มีกลิ่นเฉพาะตัวนะ เนื้อเขาอะเครื่องเทศแบบอาหรับอะแต่ไม่จัดว่าคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบเครื่องเทศอาหรับอะกินได้
ข้าวข้าวหมักเครื่องเทศอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะแต่อันเนี้ยคือหอมอ่ะกลิ่นดีนะหอมเลยแหละ
กินข้าวนะ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการตามมีตามเกิดคุคริ วันนี้พวกเราอยู่กันที่สำเพ็งครับ มาหาซื้ออุปกรณ์สำหรับถ่ายทำนิดหน่อย พอได้ของที่ต้องการแล้ว เราก็
หิว หิว หิว
พวกเราได้ปรึกษากันว่าจะไปกินข้าวร้านไหนดี เพราะแถวนี้ร้านดีๆก็เยอะนะ แต่สรุปสุดท้ายก็ไปร้านนี้เฉย ใช่แล้วครับ ร้านที่เรามาในวันนี้ก็คือร้านของบังโตที่มีชื่อว่าพันละวันนั่นแหละครับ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  ไปไงมาไงวะเนี่ย จากสำเพ็งอยู่ๆมาสามย่านมิตรทาวน์เฉย ที่เรามากันที่นี่ก็เพราะอยากลองกินจริงๆครับ ไม่มีเหตุผลอื่นใดเลย งั้นลุยกันเลยดีกว่าครับ
สั่งเลย สั่งเลย สั่งเลย
ที่ร้านพันละวันนะครับ หลักๆจะขายข้าวมันดี้กับเคบับ ก็จะมีทั้งเนื้อและไก่นะครับ แน่นอนครับ เรามาถึงนี่เราก็อยากลองชิมทั้งสองอย่างเลย ซึ่งเมนูที่เราสั่งกันก็มีข้าวมันดี้เนื้อกับเคบับชุด chicken combo ในส่วนของข้าวมันดี้เนื้อในชุดก็จะมีข้าวมันดี้กับเนื้อย่าง น้ำจิ้มหนึ่งถุง และน้ำซุปหนึ่งถุง เคบับ chicken combo ก็จะมีเคบับไก่ให้สองชิ้น น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง และมีเฟรนช์ฟรายหนึ่งกล่อง ที่พิเศษคือเราได้ซอส garlic มาด้วย ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วต้องซื้อเพิ่มหรือเปล่า จากการได้ลองสัมผัสต้องบอกเลยนะครับ สีของเนื้ออาจจะดูไม่ค่อยดึงดูดสักเท่าไหร่ ดูแห้งๆจืดๆ แต่พอได้ลองชิมแล้วก็รู้สึกเหมือนกันทุกคนว่า เนื้อมีความนุ่ม อร่อย รสชาติดี และมีกลิ่นที่ค่อนข้างเฉพาะอยู่นิดนึง นั่นก็เพราะว่าเนื้อของร้านนี้เขาได้ผสมเนื้อแกะเข้าไปครับ คือความตั้งใจของร้านอยากให้ได้ลองชิมรสชาติของเนื้อแกะดูบ้าง สำหรับคนที่ไม่ชอบหรือไม่เคยกินเนื้อแกะเลย ก็อาจจะมีกลิ่นแป่งๆอยู่บ้างครับ แต่สำหรับคนที่เคยกินเนื้อแกะหรือชอบกินอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เผลอๆอาจจะถูกใจกันเลยทีเดียวเชียวแหละครับ ในส่วนข้าวมันดี้ทั้งกลิ่นและรสชาติคือหอมอร่อย สมกับเป็นข้าวมันดี้คุณภาพดีเลยครับ
แล้วมีกลิ่นแบบเครื่องเทศ เครื่องเทศแบบอาหรับอะแต่ไม่จัดทรงข้าวหมกไก่อะแต่ว่าอาจจะข้าวไม่มีรสชาติขนาดข้าวหมกไก่
ตอนที่ผมไปเรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์น่ะที่นั่นก็มีข้าวมันดี้เหมือนกันนะแน่นอนครับผมเคยได้ลองกินมันที่นั่นสำหรับกินเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ ทำให้ผมนึกถึงบรรยากาศตอนกินอยู่ที่นั่นเลย
เฮ้ยพี่ทำไมเสียงเขาเป็นอย่างนั้นล่ะผมไม่ใช่ตัวหลักนะพี่
โอเค มาต่อนะครับ ถึงกลิ่นจะใกล้เคียงกัน แต่รสชาติของที่นี่ถือว่าจืดเลยเมื่อเทียบกับที่นู่น อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เขาทำเผื่อคนที่ไม่ชอบกลิ่นเครื่องเทศแรงๆ เลยทำให้มันซอฟต์ลงนะครับ
เออมันต้องแบบนี้
ไก่มั่งครับไก่มั่ง
ในส่วนเคบับไก่ต้องบอกว่าถูกอกถูกใจพวกเรากันจริงจัง เพราะกินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยมาก แป้งนุ่มกับเนื้อไก่ที่หมักมาด้วยรสชาติกำลังดี กับผักต่างๆที่ใส่ไว้ด้านใน และซอสก็เข้มข้น เอาเป็นว่าอร่อยจริง อยากรู้ก็ไปลองเองแล้วกันนะ
เป็นไฟเขาดีนะถ้ากินกับซอส garlic นี่คือว่าทุกอย่างเลยนะลืมทุกอย่างเลยนะฉีกกฎ
เฟรนช์ฟรายเปล่าๆก็อร่อยกว่าร้านทั่วไปอยู่หน่อยนึง แล้วยิ่งมาจิ้มกับซอส garlic มันก็ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งรสชาติจะมีความครีมครีมผสมกลิ่นกระเทียมแบบไม่ฉุน คนไม่ชอบกระเทียมก็ลองกินดูได้ครับ อาจจะติดใจได้เลยนะครับ
คุ้มคุ้มคุ้ม
ข้าวหมกไก่อย่างดี
ถือว่าดีครับผม
ร้านตั้งอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์ชั้น บี หนึ่ง เปิด สิบโมงปิด สามทุ่ม